CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โอ้โห skill หนึ่ง base สามร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มีลดความเร็ว ยี่สิบห้า กลายเป็น สามสิบ ด้วย แล้วก็ skill สอง base กลายเป็นเพิ่มเป็นร้อยหนึ่งและบวก เอ ดี เพิ่มเข้ามา ศูนย์จุดสาม skill สามก็บวกเข้ามาโหห้าร้อยเลยเหรอ ถ้ายืนแช่นี่คือแรงทุก skill เลยนะครับ มีคูดง cooldown ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าสำหรับ Yorn ที่ buff มาใหม่ครับ คือปกติ Yorn มันก็ยิงแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ลำบากอย่างเดียวเลยที่เพื่อนๆก็ น่าจะเล่นกันแล้วนะครับ เล่นกันนานแล้วก็การยืนนะครับ
不可能犯罪のトップが。
ยืนได้ถึง late game นั่นเอง มีแค่นี้เลย มาเกมนี้ก็จะเป็นเคน โรมมิ่งนะครับ ไม่มีโรมมิ่งอยู่ทีมฝั่งเราด้วยนะครับ ก็คือตัวแข็งแข็งหาคนยืนให้นะครับ ไม่มีต้องยืนเอง รีวิวไปฮะ <laughs> มันก็จะยากขึ้นกว่าเดิมนะ นี่มันกล้าเอาโมเลมาเจอผมเลยหรอวะ
泥棒なんて興味ねえや。
เฮ้ย ไม่เห็นตัวเลดหยิบตัวเลดไม่ได้เลยไม่หยิบมา มันเหลี่ยมว่ะ มันเหลี่ยมเขายากว่ะ เบื่อแว่นนี่ ทุกซีซั่นเลยมึงอะทุกซีซั่นเลยมาแล้วเคน flicker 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 อืมไปก่อนเลยแว่น สาวแว่นมาได้มา โอเค อันนี้ตายครับ เกียดไป เราต้องฟาร์มให้ถึงที่สุด ก็จะเป็นพลังแฝงรวยนะครับ ยิ่งเอาเงินมาก็ยิ่งดี หมดเลยหมด โห เพื่อนมาไงอ่าแดดไปแล้ว แสดงว่านี่เลยห้าเหลี่ยมเลย action <laughs> แง่ โคตรแม่น แม่กระโดดให้เห็นแบบนี้ก็โดนดีครับ ใครๆก็รู้ว่าคุณจะ warp เหมือนกับแป้งเกนตางู ผมรู้คุณก็ใช้ไม่เงยมันล็อกว่า คือคาดคะเนเลยว่าจะเดินไปทาง ช่างมันเถอะเรามาเล่นกันต่อดีกว่าครับ สองเฮ้ย skill สองมันแรงขึ้นนี่ลาดได้เลยนะ คือหวังผลลาดได้เลยนะครับไม่ใช่ยิงมั่วๆมั่วซั่วๆนะ แต่ถ้าเป็น patch ก่อนๆนะมันสามารถยิงพวก object ได้นี่โคตรเฟี้ยวเลย skill มันแต่มันจะเป็น ulti นะครับ ยิงลาด buff ฟ้าได้ยิงลาด Dark Slayer ได้อะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามัน buff มาเป็นแบบเหมือนเดิมนะโคตรมันอะ แบบยิงมั่วๆซั่วๆ buff ฟ้าหายอะไรอย่างเงี้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้มี skill แล้วมันน่าเล่นจริงว่ะ
感情的な性質は
การชอนเนี่ย
時には推理を妨げ、真実。
คนร้ายน่ะ คือแก เออเมื่อไหร่จะโตเนี่ยกูดูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่มันจะโตในโคนัน ว้าว เฮลิคอปเตอร์ว่ะ เตะหนึ่งทีนี่ลูกบอลบูท่าเตะมันโคตรเฟี้ยวอ่ะจริง ว้าว เพื่อนเล่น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 ไม่เล่นเพื่อน ไงก็ตายว่ะ โอ้ flicker เตะลูกบอลมาหาสัก แม่ลอดช่องมาละกา โอ้โห ชัวร์ผมว่ายังไงก็ช่องนี้นี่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 มันยืนบังนี่โอ้โหมีคนบัง ชี้ง่ายเลี้ยว โอ้โห วัดสิงเก็บงานหมดครับ เรียบร้อย ไม่มีการรีดีนะเอามาเคลียร์ creep แล้วก็เป็นตัวแบบว่า
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
คือมันยิงโบเลนสบายนี่ครับกาลี
ซุปเปอร์ครีป
โอ้แค่เตะลูกบอลก็เฟียวแล้ว skill สองทั้งวันน่ะ มีสกงมี skill นี่ มันดีจริงๆ
ป้อมเลน Dark ของเรา
แล้วยิงดอกเข็มอย่างเงี้ยเข็มง่วงนอน
犯罪のトリックが。
เตะเข้าไปโอ้โหไม่เคย เสียดายยังแจ๊บ กาละเต็ม <laughs> เฮ้ยแต่ผมพูดเลยเลยนะครับว่ามันแรงขึ้นจริงๆเพื่อนๆมันแรงขึ้นจริงๆ ระดับ skill สองนะอยากลองเล่นเป็นสายเวทเลย เตะหนึ่งทีนะ ตอนนี้เรากดดันป้อมก่อนแต่เรียบร้อยครับเราได้ป้อมไปที่เรียบร้อย ต้นเกมก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมออกทารอนผมไปลอง เล่นมาเกมหนึ่งแล้วนะแต่เกมที่แล้วมันเป็นบาวดัมมันมันชิลไปหน่อยนะครับเกมนี้เป็นเคน ตบมือดิฮะ โคตรแม่น <laughs> ผมรู้คุณก็วาร์ป
いろんなものに目を向けて注深く観察すれば
ธรรมดาเพื่อนเรียกผมว่าชินิจิดีกว่า
真実は見えてくる。
ชิบหายแล้ว ไป โอ้โหมันเอากูสุดแล้ว skill สองไปแล้วด้วยแล้ว flick ครับ โอ้โหมันเอากูสุด ตายโอ้โห shutdown เลยเหรอ อืมเอาเรื่องฮะ แล้วบอกว่าเซิร์ฟในแผ่นนี้โดน nerf แล้วนะ ไม่เร็วแบบ ปกติมันจะไปครึ่ง map แล้วนะครึ่งกว่า map เลยถ้ามาเลนกลางอะ สวยเอาเลนไปดิ เอาละขึ้นอยู่กับ เราแล้วนะเพราะโมเลมก็ late game เว้ยเพื่อนๆตอนนี้เอรันดอร์มันดัน มันฟาร์มให้เพื่อนได้สบายๆนะฮะ
感情的な性質は
แต่สีเราก็โหดเหมือนกันตอนนี้โหดทั้งคู่นะครับ
真実から遠ざける。
ถือว่าสูสี ว้ายไม่โดน
Skill ultimate ยังไม่
หาตังค์กัน เอาละ จังหวะลัดนี้ เตะลูกบอลไปก่อน ล่วงนี่ครับด็อกเตอร์อาคาซ่า เฮ้ยมีด็อกเตอร์อาคาซ่าด้วย เพิ่งเห็น นี่แล้วยืนกลางวงล้อม โคตรเท่ <laughs> เฮ้ยนะเพิ่งเพิ่งเคยเล่นผมขอ ไอ้นี่หน่อย ปาบก็ให้โอ้โหแม่นๆนะครับ จริง skill สองนี่ใช้ได้เลย อ่าแล้วเราก็อาจจะเป็นอะไรดี ถ้าเป็น patch ก่อนเลยก็จะเป็นดูดเลือดแต่ถ้า patch นี้เขาเล่นเป็น Bow of Slaughter กันก็จะเป็น
読めたぜ、完全に。
ธนูตีไกลนะครับ
犯罪のトリックが。
โอ้ยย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  ย้อนกับธนูตีไกลมันดีไหมวะ โอ้ดีดียืนก็เจ็บนะ สิบสิบสตรงสิบ stack กับโมเลนอะมาเถอะ <laughs> ยิงยับแบบแพทนี้ buff มาแบบ โคตรเกรียน เอาละครับอันนี้เรามีทารอนเรามีเจาะเกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยว item ต่อไปที่ผมไม่มั่นใจจริงๆว่าผมจะออกอะไรวะเพื่อน แต่ถ้าลองเป็น Broken Spear มันจะแรงขึ้นไหมสำหรับ skill สอง
泥棒なんて興味ねえや。
Broken มันจะแรงเป็น skill อยู่แล้วนะ เท่าที่เล่นแบบพวกกีน่ามาอะไรอย่างงี้เนาะกีน่าออก Broken อะไรอย่างเงี้ยโคตรแรงนะฮะ แรงด้วย skill ตีก็แรง ทั้ง skill ทั้งยิงเลยครับธรรมดา น่าลองไหม ลองแล้วกันนะครับ
どうやらこの事件、
อะไรที่อยากรู้ก็ต้องลอง
単純じゃねえみてえだぞ。
เอาแล้วว่ะอาเลนเกาะหัว
จงเป็นของฉันซะ
อืม โดนไปอะรีซอร์กูอะ เรียมอรีซอร์เมสซี่โรโรนัลโดลี่ เอ็มบัปเป้นี่ อืมเท่นะทักซิโดใส่ทักซิโดขาดหมดละ ไม่ตายปะ
An ally has been defeated.
เข้ามัวๆแอนเน็ตเอาให้หมดครับ
ถอย
อ่า skill สอง เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าไม่ไม่ลากไปดู map ก็ใช้ดู map minimap เอานะครับมันจะมี เล็งอยู่ว่าเรา mark ตัวศัตรูไว้หรือเปล่านะครับ มาโอเคมาแล้ว
ってことは世の中が
จบเร็วงานเข้า แม่จะไปออกแบบกันซะแล้วงานคงงานเข้า วิหลัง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 เข้า เฮบ โอโลสองโลสอง
Been defeated. An enemy
สวยบอลเลนตาย
defeated.
โอ้แม่ง มันรอเลยด้วยว่า ขออนุญาตเทสนะครับปู่ อันนี้โมเลสิบ stack นะครับดูจากด้านขาวด้านล่างนะครับ เกาะประมาณเกือบพันอะเท่าที่เล่นโมเลนมาเกาะเกือบพันนะครับ เราเรามีมอร์นิ่งก่อน ตัวขาดอะบอกเลย
Down.
Broken Morning Star ตัวขาดอะบอกเลย แต่จะให้แรงจริงๆเลยครับ อ่าต้องมีดาบแดงดาบแดงมาเสริมเล่นกับ Morning Star ที่โคตรแรงเลยฮะ
ของเราถูกโจมตี
ต้องมาดูว่าเกมนี้มันจะยาวแค่ไหนนะ แต่บัลเลตทั้งคู่นะครับ คือตอนนี้ซินนิเทียกับเอรันดอร์ เป็นงานกันมากนะ มันก็เลยแบบทรงๆนะเกมนี้
Dark Slayer ยังไม่เกิด
โอ้มีปลาระเบิดด้วยเอาน้อยด่าไปกิน ซ้ายน่าจะเยอะเด้อ พี่เอ็มปลาผมทีตายเลยนะเนี่ย อืมก่อแตก ยืนนิ่งๆเนี่ยโดนยอนซอยนะครับอย่าเรียกว่ายอนนี่ชินิจิ กูอีกแล้วกูสะบัด
Ally has been defeated.
อย่ายืนให้ซอยป่ะ ว้ายยอนเราช่องมะละกอเอามัวแล้วกู
ช่วยดู ยอน
ชินนิจินี่กูเตะ อ่าดาบแดงแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่ออกดูดเลือดนะครับไม่ออกอันนี้ เอาแบบแรงจัดเลย ไม่ต้องคงไม่ต้องคีอ่ะ เวลาที่ยิงโดนมันจะมีเสียงพิ้วเลยนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โหเว้ย หน้ากระจังอะ โกเมนาไซ
いろんなものに目を向けて
อะไรชิคุอาโนเน่
深く 観察すれば
Ally has been defeated.
真実は見えてくる。
โหสายเยอะมากครับ แต่เลนเข้าผมที่หนึ่งก็ล่วงได้เหมือนกันนะไอเบนนี่ อืมไม่เพียให้ทำเลยครับ คือมันยากนะ ต้องให้เพื่อนเดินก่อนนะ ถ้าถ้าไม่มี support แบบเป็นแท้งแบบเปิดให้เราอะ เช็คหมดนะฮะ นึกว่าจะเกาะรอยิงเลยอะ ว้าย
An ally has been defeated.
ต้องเตะตัวบางนะ ดึงยาวครับ ต้องห่างกับเพื่อนประมาณแบบสองช่วงตัว เอ้ยเอาเอาหน่อยเอาหน่อย สวย
Been defeated.
เตะเข้าไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Destroyed.
เพื่ออะไรอ่ะ หัวแล้วตายแบบตายสิบห้าพี่ชาย เรียบร้อย แต่ การที่เราเป็นยอนแบบนี้นะครับ การบ้านค่อนข้างเก่ง มีการดีด้วยนะ อุ่นใจได้อยู่ เอาดิเอาดิโอ้ปู่โอ้ปู่ไม่แข็งอยู่นะ อุ้ย เฮ้ยปู่แม่งแข็งด้วยนะ ต้องยืนชาร์จเต็มๆผมไม่ได้ชาร์จเต็มๆนะ
โจมตี เอาเลย
แต่มันแข็งแต่มันแข็งอยู่มันแข็งอยู่ ลุงแม่ง ร่างกายแบบ
ป้อมในของเรา
กินโปรตีนมาแล้วอะ
そんなに都合よく事件なんて。
เด็กเกมแล้วมันกินโปรตีนมาแล้วอะ กล้ามนี่บึกบึนเลย
Your tower has been destroyed.
การบ้านที่เก่งอยู่มาใน part ของการบ้านกันบ้าง ดีนะมันยังเหลือเหลือให้ข้อหนึ่ง
ยังไม่พร้อม
ดาบแดงมาแล้วจ้า เอาละของตันฮะ ไอ ไม่โดนมา สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเฮลโอ้กูไม่ได้ฟิกเลย กูลงไปตะ โอ้หยาบเลยว่าอ้าวอย่างนี้จบครับไอ้ฮัทไม่เคย ได้อยู่นะ ในชีวิต โอเคไม่ได้สับเกียว ผมออนวอนเพื่อนแป๊บหนึ่ง เออขอขออย่างเดียวอะขออย่างเดียวขอแค่ยืนขอแค่อันเลนน่ะ ใครก็ได้รับ skill อันเลนให้ผมทีเดียวนะครับกูยิงยับอะจริงๆ ต้องหลบหลาย skill อยู่ ยูเอก็ต้องหลบ มาดิคิดว่าจะแข็งขนาดไหนวะฮะลุง ฮะลุง
Has been defeated.
เจอว่ะ เฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอ้โห แม่งอีกแล้ว ขานแม่งว่าเลยน่ะ ตอนนี้ผมขายโบเคนแล้วนะครับ ขายโบเคนไปซื้อแบบเกาะเกิดเลย
どうやらこの事件、思っているほど単純じゃねえ
หืมหืมหืม หืมหืม หืมหืมหืม กูมีสับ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 ต้องกูมีสับ เวฟก่อนเวฟก่อนเวฟก่อน สวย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 เลยสวยสวยเลย อือโหแม่งไม่ตาย
ช่วยดู ยอน
ไหว เจอกูสับ เอานะครับอ๋อ หลังจากนี้นะผมจะมี ดูดเลือดนะครับดูดเลือดใหญ่ สับโอฟเสร็จดูดเลือดใหญ่เนี่ยครับเขียวแม่งประมาณไม่ถึงวิอ่ะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถ้าไม่ได้ถือสี่นาที ศูนย์จุดเจ็ดห้า คือมันสับแป๊บเดียวตายครับ เอาเอามั่วนะมั่วนะ มั่วนะมั่วนะ กาชา มันเป็นภาษาอังกฤษวะ เวลาค่า ป้ายประกาศ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
กาชา ให้ดูตรง part part แบบเกมตามไหมครับของ Yorn โอกาสเกมตามเยอะมากนะถ้าเป็น Yorn นะฮะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนรับสวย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 เกวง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  เฮ้ย
An ally has been defeated.
มันเจอดูดเลือดใหญ่กูมันเจอดูดเลือดใหญ่กู นี่ สับนักแข่งอ่ะสับดูดเลือดใหญ่นี่กูเตะโชว์นี่ ไม่ตรงไปแข่งจังล่ะ ยังไงซียังไงซีสับดูดเลือดใหญ่ว่า เอาเร็วเร็วเร็วตายสาม
โจมตีโจมตีบ้านศัตรูเลยโจมตี
เอ่อ จะไปตายเหรออะไรเนี่ย เอาเอา
間違い。
เร็ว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  แล้วดูดเลือดอย่างจัดนะครับอย่างนี้อย่าเรียกดูดแล้วแบกเลือดนะ เปลี่ยนดีกว่า ครูดาวใกล้เสร็จแล้วนะครับ เอาดีเราจะในเหรอวะ อย่างน้อย อย่างน้อย
いろんなものに目を向けて注意深く観察する。
ตอนนี้ไม่เหลืออะไรให้สับแล้ว ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ยิงหลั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 ง แบ่งจัดอะน้อง มีโอกาสมีโอกาสเดียวเว้ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ยิงลุงยิงลุงยิงลุงลุงเจ็บ ลุงตัก จะตาย
Enemy has been defeated.
เพื่อน บ้าน เชียบ้านก็เข้าอ่ะแล้วกูไม่พร้อมเล่นด้วย เข้าไปผมตายแน่เลยว่ะเข้าไปยังไงก็ตายว่ะ สวย สวยดีครับ โอ้ยการเล่นจริง เออโอเคดีที่เพื่อนจบให้นะฮะ เอามานี้ก็สำหรับ Yorn ที่ buff มาผมชอบ skill สองมาก
江戸川コナン探偵さ。
รวมกับที่มี skin เล่นแล้วนะครับ skill สอง buff มาแรงขึ้นคือหวังลาดได้เลยถ้าเลือดแบบประมาณผมว่า เกือบถึงหลอดหนึ่งอ่ะตัวบางๆนะพูดถึงตัวบางๆนะครับเกือบถึงหลอดหนึ่งผมว่าลาดได้แล้วก็ skill หนึ่ง skill หนึ่งแรงขึ้น skill สามก็แรงนะครับถ้ายืนแบบอยู่กลางวงล้อมเลยนี่ก็แรงนะเออประมาณนี้ก็สำหรับ Yorn buff มาใหม่ใน patch นี้เอามาสู้กับแท้งแน่นอนที่มัน buff พวกไกอามานะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ